มาได้เลยครับดำเนินการได้เลยครับ
มาทดสอบเที่ยวที่ เจ็ด อยู่ในความควบคุมของกรรมการปล่อยมาแล้ว มาออกแล้ว ขณะนี้ดวงเด่นเป็นตัวนำ คิเลนที่สอง ขณะนี้คิเลนเป็นตัวนำ ดวงเด่นที่สอง ทูน่าที่สาม ฟาเวอร์ที่สี่สาวนักสู้ที่ห้า ต่อไปเป็นโกลัส ที่โค้งไปสามดวงเด่นเป็นตัวนำ ทูน่าเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาด้วย
ครับ
คิเลนที่สาม
ใครจะใครจะปล่อยครับการอยู่แหละฮะ
สาวนักสู้ที่สี่โกลัสที่ห้า
โอเคแล้วก็เดี๋ยวคน
ที่โค้งไปสิบออกทางตรง ดวงเด่นเป็นตัวนำ ขณะนี้ดวงเด่นเป็นตัวนำคิเลนที่สอง ขณะนี้ดวงเด่นเป็นตัวนำสี่เลนที่สองทูน่าที่สาม ขณะนี้ดวงเด่นเป็นตัวนำสี่เลนที่สองทูน่าที่สาม